มโหรี
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เออ แต่สุดท้าย
กล้องอย่าคิดสั้น
อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ
หมอนข้างครับ
ภาวะเหม่อจากการแดก อาการนี้พบได้ในร้านบุฟเฟ่ต์เกิดจากการสั่งไม่คิด กูหิว กูแดกไหว เซตแรกยังแดกไม่หมด เซตต่อไปสั่งไปก่อนเดี๋ยวเสิร์ฟ
หกจกกระปี
packaging นี้ดีมากอ่ะ นี่ไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะ ต้องเป็น food grade ด้วยนะครับ และสีที่พิมพ์เนี่ยเป็น food grade เลยนะ ลองเอาเนี้ยแล้ว
อ๋อคุยโทรศัพท์
พี่อ๊อฟอีกแล้ว
คุย มันเออมึงมึงนั่นฟันกูแล้ว นั่นฟัน
ไหนนั่งนี่ไหนนั่งนี่นั่งนี่
เมื่อเราขี้เกียจถือโทรศัพท์ เมื่อเราขี้เกียจจับโทรศัพท์
อ๋อ ประโยชน์มันมีตรงนี้
เออ เดี๋ยว เอ้ย มึง
สายตาว่างเปล่า
ข้าวเยอะมากยำมาก
ทำจมูกบานได้
เฮ้ยทำได้อยู่
ทำจมูกบาน จมูกบาน บานได้เท่านี้เหรอ เอ้าผูกไปผูก
ตัวอะไรอ่ะ
ไอตูนสูงกว่า
เห็นไหมเออตูนสูงกว่าว่ะ เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วคือต้องร้องร้องเพลงรักคนที่อยู่กับใครให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
รักคุณสิ
จะนะคะจะไป
ไม่ไม่ใช่ละ แล้วอยากจะบอกว่า กูร้องได้แค่ท่อนเมื่อกี้
คุณคือนักร้องตัวปั๊บ นักร้องเสียงเปลี่ยน สติ
เปลี่ยนเป็นนักร้องอยู่เลยสัตว์
ไม่มีสติ ฟัน เขาเรียกว่า มีไม่ระวัง อุ้ยเปียกไปขนาดนี้
ลิงสายลับของเราเก็บหอยนางรมสายลับได้ ทั้งคู่ช่วยกันบันทึกภาพเหตุการณ์
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีมากค่ะ โอเค โอเค เอาใหม่
สวัสดีค่ะวันนี้ตอนเราเข้าสู่ เอ อี อี เค สายการบินของเรานะคะ นี่นะคะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย ช่องทาง ช่องทางมีไหมคะ สองช่องทาง
อ๋อสองช่อง
ลบเลยลบเลย เดี๋ยว จะมีหน้ากากหล่นออกมานะคะ ผู้โดยสารต้องสวมให้กับตัวเองก่อนก่อนจะสวมให้เด็กเล็กนะคะ แล้วก็ใส่
อันนี้คือปลอดภัยอะคะ
เชิญค่ะ
สมมติสมมติเกิดอุบัติเหตุ
สมมติมีวันอุบัติเหตุ
ชนปุ๊บใช่ไหม
อุ้ย เย้
จะได้เปิดได้แล้วนะ
มึงก็บอกไปดิร้านนางเงือกอ่ะ
นี่นะคะ
ตาแต่งตัวเหมือนนี่เลยบ่อย
แม่ตาคะอันนี้ตาใส่แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะอันนี้ ต้องเอาเสื้อเข้าข้างในค่ะ
ตาฟังนะ
ผมผมก็ไม่ถูกระเบียบค่ะดัดดัดผมรอน
บ้าเปล่าน้ำยี่ห้ออะไรมี
แอบถ่ายอะไรให้เขารู้ไว้
ไม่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 ได้แอบนะกูไม่ได้ถ่ายนะรู้เหรอ
ใครถ่ายวะ
รู้ก่อนว่ากูถ่ายอ่ะ
รู้ไม่แน่ใจว่ะกล้องอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
จำมันตายอ่ะ
มึงวัยรุ่นอะเอ้ยเกาะดิแตะดิแปะ
อีเนทไม่อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่ได้ไม่ได้
I used to hear the bicycle walking through the jungle, listen what I'm searching for. When I just and I can hold it, I gone. Oh my friend, when I just a little dream.
ทุกคนคิดว่าแซ่บไหมครับ นี่ ไก่สไปซี่ แซ่บกดหนึ่งไม่แซ่บกดสองนะครับทุกคน เป็นแบบนี้เลย
คือ
สอบเสร็จ สภาพหลังสอบเสร็จ
ชอบไหมได้อยู่ไหม
ลองอีกข้างหนึ่งลองอีกข้าง
ลองอีกข้างหนึ่ง
เออ
เออลองอีกข้างลองอีกข้าง
เพราะว่าเออมันไม่มีกระเป๋าลองเดินบิดไปบิดมา อันนี้หวาน
อ่า
ซื้อกระเป๋าเหมือนเสือกตก
ไอ้เหี้ย น้องลีนของแม่ของแม่ปาล์ม
มันรู้อยู่แล้วแล้วมันก็
ไอ้น็อตไอ้น็อต
เห็นเพื่อนกูไหม มึงเป็นคนเดิมเพื่อนหาย
ไอ้น็อตเดินเลยเลยไม่เห็นว่ากูเลยเดินไปค่อยไกล
ดูดิไอ้น็อตเดินไม่หันมา
นี่ในมือยังแดกไม่หมดเลย
เพื่อนขอโทษที่พามาฝั่งนี้
ไม่ หมดก็เก็บไว้กินได้เราเรียนอยู่ตั้งสองไม่มึงในมือกู สองอันเอง สามอันก็ได้
น้องสองคนนี้ไปไหนคะ
พวกกูไม่แก
เฮ้ยพวกกูไม่แก๊งหรอก ชอบซีโว
ถอยหน่อยวัยรุ่น
พวกกูไม่แก๊งหรอก อย่างนี้นะพวกกูไม่แก๊ง อร่อยอ่ะ
ครูพิตะครูพิตะ กับครูพิตะ
ใครเป็นคนสอนคะเนี่ย
เรียนกับครูพิตะ ชิสุชิสุชิสุ
เอาเลยเอาเลย
ชิสุ
เอาเลยกัดตาเลย
ชิสุ
เออ
เอาเลย
ชิสุ ชิสุกับพุดเดิ้ล
นาชิเลนยา แล้วแม่งกลางมือด้วย
ตอนตอนตอนจบคำรามไงปาล์ม
อะไรวะ
ตอนจบ
คำรามนี้คำราม
เชียร์เราคำรามไง
คำรามนี้
ตอนจบอ่ะ
หนึ่งสองสาม
คำรามดิ
เร็ว
คำรามเร็วคำราม คำรามเร็ว
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับอามาโยกมาโยก ดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับอามาโยก
เขากินข้าวกันแบบเป็นแบบเป็นกลุ่มเขาอยู่กันเป็นฝูงอ่ะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
อยู่กันเลยนะ
อยู่กัน
กินในส้วมนี่น็อตเป็นปอบกินขี้
มีคนออก มีคนออก
ไอเนสเหมือ ไอเนสโคตรเหมือ
กดจะสอบ ลง กับพี่แอนเลย ไปลง เอ็ม อาร์ ที เลย
เอ้า
ไอ้ไอ้น็อต
เฮ้ยทอนหน่อยดิทอนหน่อยดิ
มึงว่าออกอะไรมึงว่าออกอะไรมึงว่าออกอะไร
ซี ซี ดี
มินว่าออกอะไร
กูว่าออกออกหนึ่ง
ออก บี อี
ไอไอตังอยู่ใต้ตีนเหมือ L
มาก็ออกอะไร
ให้ไว้ให้ไว้เชื่อสิบบาท
ไอ้ภูมิเอาอะไร
เออมึงออกอะไร
มึงเอาอะไรเลย
ไอ้ไผ่เอาที่สอง
ซี ซี ดี
ซี ดี กูว่าฮับ ที เอฟ
กูคิดว่า
ที ซี ดี ไม่เพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าเขียนเอาไลน์ไปแล้ว
ไอ้พวกออกอะไร
หาแล้วหาแล้ว
ลังเลไม่สีก็หา
เร็วเร็ว มึงลงอะไร
L ไม่มีตังค์
จังหวะ
แล้วถ้ากูเสียกูต้องคืนมึงอีกนะ
นี่ไงยี่สิบเลยนะ
แปดสิบแปดสิบแปดสิบนี่ไงก็ใส่ชุดนี้มาเชียร์วอลเล่หน่อยนะแต่ก็น้อง
เป็นมาเลเซีย
ก็มีคนเอฟแล้วอ่ะอดเลยว่าจะใส่มาเดินดูซะหน่อยเดินไปเพื่อให้
คุณจะรู้ไหมว่าเขาเป็นเขาเปิด pre-order นะ
ทีนี้ก็ว้าววุ่นเลย
เย้ เย็ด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 
ตาค่อยๆวิ่งตาเดี๋ยววิ่งหลุด ตาค่อยวิ่ง
เย็ดเย็ดเย็ด
ตาค่อยวิ่งตาวิ่งหลุด
เย็ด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 
อ้าว
แตกหมด
เข้าง่ายจัง
พี่พี่ต้องรีบกินนะเพราะว่าจะมีงานเยอะมากต่อ
ไม่ไม่ไอลาเท่าแก่ยัง
ยังไม่ได้ลา
ไอเสื้อเสื้อกองนั้นทำเสร็จหรือยัง เสื้อกองนั้นที่ทำให้อะเสร็จหรือยังอ๋อเสร็จแล้วเหรอ
กินเอฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เขามา
ชีเสิร์ฟปุ๊บชีตีชีรัดชีเหวี่ยงชีบล็อกชีตบลงปึ้งสนามปังคนดู get
คุ้ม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 
จับจับตัวเข้าคุก ดีดี
ดี
อายคนไหมมึงอะ
พวกมึงอายคนไหม
อาย
กูไม่อาย
ไม่กูไม่อายอย่าเพิ่งอาย
กูไม่อายอยู่แล้ว
อายไปแค่ไหน
อยู่แล้วอะไรต้นมะพร้าว
ไม่ใช่ตาทำไมนี้ตาทำไมนี้
ดูผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นท่าทางเป็นผลไม้ อะไรครับ
มะกอก
วิเขตอ่านใช้สมองบ้างสิ
ส่งคลิปมาดิกูรู้สึกแก่แล้วส่งคลิปมาเร็ว
อีกอันนึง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 
กูรู้สึกแก่แล้วอ่ะ
อีกอันหนึ่งนะครับ
อ้อยอ้อย
จะโอ้อีกอันหนึ่งนะครับ
คืออะไรง้อ
ไอ้เหี้ยอัปเดต
อะไร
เมสิตา
ไม่ติดตังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราอยู่รัฐนี้เธอจะมาหาเราเปล่า
มิ้น
อ๋อพอดี
ใจแตกไอ้มิ้นใจแตก
แล้วมันมันจะไม่ส่ง
มึงมึงคบเป็นอาจารย์นี่มึงคบเป็นอาจารย์นะที่ของนางไงใช่ป่ะแต่แล้วก็เสกคาถาคาถาอะไรรู้ไหมจะบอกว่าสายบุญมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
สั่งเองวะ
รถไปเกือบหมื่นอ่ะ เอาซึ่งฝนก็แทบเบาแล้วเราก็ยังใส่
ไอ้ตาไอ้ตา
เกี๊ยวน้ำไอ้เหี้ยแกงเกี๊ยวน้ำ
ไอ้ตา
หัวเราเหี้ยอะไรอ่ะเอาไอ้เหี้ยรั่วพี่พี่พี่โรตีหนึ่งพี่พี่โรตีพิเศษ
คนใต้เลยนะ
ไอ้แนม
เออไอ้น้
มามาพี่น้องมา มาซิมมาซิมเดี๋ยวก็ซิมสักคำเด้อ
ซีดเลยเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บบอแซ่บบอ
เดี๋ยวซิมก่อน
ซิมกัน
แม่ไอ้คลิป หลังที่เอามาโย
รสชาติดีหลาย เดี๋ยวก็ก็
แม่งลงคลิปสองวัน
เติมน้ำหน่อย
เติมน้ำหน่อย
สามล้านเหรอ
แค่สองวัน
อืมเกลอดนะ
เอามาริโอไปออกอะไรนะเซนเตอร์
ใช่ก็นี่ไงไทยบ้านหมายว่าไทยบ้านเขาไทยบ้านเรา
อืม
โอ้โหมาริโอไปคนนี่เต็มเลย ดูกัน
อะไรชาชาชาเหรอคะชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชาชาชา สุดแน่
บอกบ้องไผ่
เฮ้ยอย่าเกิดดิ มึงชื่อป้าแตนไม่พูดเลย
มึงปิดเทอมนะไม่ใช่เพิ่งได้เรียนด้วยกันวิชาแรกก็
เสียงดังชิบหายกลุ่มเราอะ
มึงถ้าให้เงียบคือห้องเงียบอะ
ดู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 
พูดไม่หยุดสักคนมึงหันไปฟัง ตั้งแต่กินข้าวไอ้ฟังยังไม่หมดอ่ะ
อันนี้มึงปลูกสวนสตอป่ะ ปลูกสวนสตอป่ะ
โนวินเดอร์
โอ้ลาเวนเดอร์เน่าเลย
หลายปีแล้ว
ได้แล้วเบียดกันอยู่
อือหือ
ทำความสะอาดโรงงานป่ะ
ป้าหันมาอีกทีอาจจะเป็นโรงงานรถไฟฟ้า
ระวังกินมันคลุ้ง
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
บ้าน
ก็นี่ไงเป็นระฆัง ไม่เป็นตรงไหน
เออ โอ้น้อยไปอ่ะไม่ไปทำเธอ
อันนั้นอะไรติด
ดูเทนเวิลด์อ่ะเธอดูดิ ดาร์กมันน้อยไปอ่ะ
อุ้ยชอบอ่ะ
ลายมัน
ไฟอะไรติดเนี่ย ไฟอะไรติดผมเนี่ย
อืมอะไรติดพวกมึง
เออตัด
คุณนั่นอยากไปไหนคะ คุณหนูแต่งตัวไม่บอกกับผมเลยคุณท่านอยากไปไหนคะคุณหนูแต่งตัวไม่บอกกับผมเลย คุณหนูอะไร
หลายเหตุการณ์จังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณท่านแบบนี้ก่อนนะคะเรียกเขา
มึงการที่เราตากแอร์มาแล้วเรามาถึง
จริงมันปวดหัวนะเว้ย
ตกมาตั้งแต่ตกมาตั้งแต่เพชรบุรียังไม่พ้นตกมากรุงเทพ
ไม่ไม่เอาตังค์ไปหลายค่าข้าว
ไม่เดี๋ยวเงินนี้ไปของค่าสปอร์
ทุกคนตกอะอะไรเนี่ยเอาตังค์ไป เอาตังค์ไปสามร้อย
ขอบคุณค่ะ
แล้วกล้องไหนวะเนี่ย
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ